นี่นะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เหมือนแต่ว่า เติมเนี่ยเอาบัตรเนี่ย ในการ นี่ครับ เนี่ย เอาคลิปเรียวๆสิล่ะมันยัง ตามกลาง สายฝนครับ ฟังเสียงฝน กินลูกชิ้นทอดน้ำได้บรรยากาศครับ มาไหมเนี่ย มาอีกแล้วครับ เต้าหู้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยของแสบครับ มาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามกด Subscribe นะครับ ก็ฝากนะ เป็นกำลังใจครับ สำหรับช่อง ทาง YouTube กับอาทร JO1 Official ครับนะครับ ทางเพจ Facebook ก็จะเป็นอาทรบ่าวผู้ไทยบ้านนาแก่นะครับ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ประกันได้ยังกินแรงเนาะครับนอทางผม ไม่แล้วไม่แล้วครับนี่ครับ ไม่แล้วไม่แล้วครับ โอ้ยเสียงเดียวครับ กล่องประชัด ว่าโทรศัพท์ผมตกน้ำไป ครับแต่วันเสาร์ครับ โทรศัพท์เครื่องอีกเครื่องหนึ่ง เลยใส่เครื่องเก่าครับตัวนี้ อ๋อ ข้ากินไปกี่ไม้แล้วเนี่ย จำไม่ได้แล้ว ช่างมัน ต่อ มาแล้วครับนี่แล้วครับมาแล้วมาอีกแล้วครับนี่ครับทีเด็ดนี่แล้วครับ ทีเด็ดมาอีกแล้วครับ เอี่ยโอ้ ต้องฝากกินครับ กินแล้วก็จะ ไปเบิ่งคลิปอย่าต่อเมื่อกี้เบิ่งคลิป พ่อโจถาม คนญี่ปุ่นเรื่องจักอุ้งอิงอุ้งอิงวะนะครับ พ่อโจเฮ็ดคอนเทนต์ ถามคนญี่ปุ่นว่ารู้จักอุ้งอิงบ่ เราก็มี แง่มากๆนะครับผลงานเพลงใหม่ของ อย่า สาวสมัยคอยฮักสันอ๋อ รอชมรอติดตามครับ อันนี้ก็แซ่บแล้วครับนี่ เนี่ย บรรยากาศหาใบอีกแล้วครับ มีมองอยู่มองเดียวครับ คนเดียวเพียวตลอดคุณแล้ว เนี่ยบูแซ่บ ไม่เสียบบู เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมหมดแล้ว โอเคครับโอ้ขอโทษครับขอโทษขอโทษ เสียงดังเลย ขออนุญาต ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ Subscribe ช่องอาทร JO1 OFFICIAL ครับ สวัสดีครับ